โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่สุราษฎร์ธานีนะฮะ มา เก็บงานคุณ พิสารอยู่รีสอร์ท อะไรนะ อะไรผมเคยมาครั้งหนึ่ง สมัยก่อน มาเมื่อปีก่อนเนาะ มา คุณพิสารแก นี่เขาเรียกว่ารีสอร์ททรายทองหรืออะไรนี่แหละผมไม่แน่ใจ นะฮะ ก็ เมื่อวานนี้คุณอภิวัน ได้ปลดล็อกคุณอภิวันวันนี้น่าจะเล่นคุณพิสารหน่อยเพราะว่าแกไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวผมจะเล่าคุณอภิวันเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์วันนี้ตั้งแต่สมัยผมมา นู่นเลยนะผมลงไปใต้ปีนั้น ที่ผมลงไปใต้ผมไปเจอ หลวงตาเพิ่ม แล้วก็ไอ้ คุณสิงห์ โอภาสมาหาผมแล้วก็น้องผู้ชายอีกสองคน ผู้ชายกับน้องสาวเดี๋ยววันนี้เขาจะไปหาผมที่นครพรุ่งนี้ผมไปนครนะฮะ นครศรีธรรมราช2 วัน ไปเก็บงานป้าก้อย นะครับ ก็ แป๊บหนึ่งนะฮะ
อยู่เดี๋ยวอาจารย์มากระแทกหน่อย
ได้ป้าก้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่นคร
ค่ะอาจารย์จบรายการแค่นี้
ก็ดีแล้วแหละจากคนไม่ศรัทธาอาจารย์
อาจารย์ป้าก้อยจะ
จนได้ศรัทธาจนได้เริ่มเห็นความจริงเนาะ อะไรบางอย่าง แล้วต้องเดินตามอาจารย์ให้สุดนะฮะ
ป้าก้อยจึง ถูกค่ะถูกไม่แวะไปไหนเลยตอนนี้แล้วบอกน้องดอนสองคนน้องดอนบอกเรามั่นใจนะน้องดอนนะน้องดอนบอกเออใช่ป้าก้อยผมก็มั่นใจมากมากเลยกับอาจารย์ป้าก้อยยอมตายกับอาจารย์เลยป้าก้อยบอกแล้วป้าก้อยยอมตายกับอาจารย์เพราะป้า
ครับผม <laughs>
ก้อยคือมีศรัทธาอยู่ตรงนั้นค่ะเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
คือป้าก้อยเป็นฝ่ายบริหารคือเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาศาสตร์นี่แหละแล้วป้าก้อยต้องปกครองดูแลคนเป็นร้อยร้อยคนอ่ะเพราะฉะนั้นป้าก้อยต้องหมายความว่ากูเก่งอ่ะ
ครับ
กูเก่งเสร็จแล้วมันกูเก่งตอนนั้น เก่งมาเรื่อยเลยนะอาจารย์คะมันแต่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็ป้าก้อยเดินนัดตามอาจารย์ด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์ขาก้อยเจอกันพรุ่งนี้นะคะป้าก้อยรบกวนอาจารย์พรุ่งนี้แล้วบอก
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้ต้องยังเป็นอาจารย์สอนอยู่เหรอ
บัวด้วยพอดีซื้อของให้ คุณบัวนิดหนึ่ง ไม่แหละอาจารย์ป้าก้อยปลดเกษียณมาแล้ว
อ๋อนี่แหละครู
รับตอนนี้ป้าก้อยรับจ้างหายใจนี้
<laughs> ครูรู้เยอะก็อย่างนี้แหละ
ป้าก้อยรับจ้าง
ก็ เดี๋ยวเจอรับจ้างหายใจ
ป้าก้อยรับจ้างหายใจอยู่
เดี๋ยวเจอกันที่นครนะฮะ
ป้าก้อยรับจ้างหายใจ ได้ค่ะแล้วอาจารย์รู้ไหมอ๋อป้าก้อยนะในความอัตตาตัวเวลาป้าก้อยนั่งดูนะเฮ้ยมันกูเก่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วกูเก่งมาอีกแล้วกูไม่เอาอาจารย์สอนเลยจะไม่เอาอะไรเลยแล้วก็อาจารย์เชื่อไหมว่าป้าก้อยไม่เคยแวะดูตรงไหนเลยมันพอแวะดูของใครไม่ได้เลยมันยังไงอ่ะมันออกนอกทางอ่ะมันมโนมันไม่รับแล้วอ่ะตอนเนี้ยก็เลยปัดเนี่ยเมื่อกี้ฟัง
ก็ดีแล้วครับเพราะว่ามันจะไม่ได้เพิ่มความรู้เยอะ
สุดท้ายของ
ตัวสุดท้ายที่ป้าก้อยติดอยู่นี่แหละตัวที่มันเตือนตัวเองมันไม่ประมาทนี่แหละเดี๋ยวผมจะไปชี้ตัวนี้แหละ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าตัวอัตตาตัวสุดท้ายตัวเนี้ย
ตัวนี้เลยค่ะอาจารย์ โอ้โห
มันก็เลยไม่สว่าง
แรงมากเลยตัวนี้ของป้าก้อย ป้าก้อยเห็นมันแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันมาแล้วมาเต็มด้วยนะคะอาจารย์แล้วบางทีมันมามันกว่ามันจะไปอ่ะมันออกไปเนียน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 อะไรแบบเนี้ยมัน
ครับ
ไม่ไปทีเดียวอ่ะแต่ป้าก้อยก็ดูมันเฉยๆเหมือนอาจารย์สอนอะ อะไรก็ตามดูมันเฉยๆแต่ว่าบางทีมันตีเนียนโอเคค่ะอาจารย์ป้าก้อยรบกวนอาจารย์แค่นี้แล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับครับครับสวัสดีครับป้าก้อย
กราบอาจารย์ด้วยความเคารพค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับครับ
ค่ะอาจารย์
นี่แหละฮะป้าก้อยแกก็ เห็นหมดแล้วแหละ แต่ก็ยังติดตัวนี้ เดี๋ยวเล่าเรื่องคุณอภิวรรณ คุณอภิวรรณเนี่ยเป็นเพื่อนคุณพิสารเดี๋ยววันนี้ผมจะ สัมภาษณ์แกด้วย ตั้งแต่แกไปเปิดดวงปัญญากับผมแล้วไปหาผมที่สีชน แล้วก็ พาภรรยาไปด้วยตอนนี้ภรรยาเธอแกก็เสียแล้วแกก็มีโอกาสมาหาผมที่ผมลงใต้ครั้งนั้นไอ้พระกมลมันยังไม่สึก ตอนนั้นยังอยู่กับผมอยู่ไอ้แอนยังไม่เข้ามา ฮะปี รู้สึกว่าต้นปี66อ่ะ65มั้ง ช่วง65ต้นปี66หรือปี65ผมมา แล้วก็พอดีผมมาจากนครไม่ทันผมคุยกับโอภาสกับสิงห์อยู่แล้วก็หลวงตาเพิ่ม แล้วก็ คุณอภิวันเราไปหาผมอยู่บ้านพิงค์อ่ะ ที่ทุ่งตะโก แล้วก็ไปเจอไอ้พระกมลไอ้กมลเนี่ยไปสอนเขาตอนนั้นมีคุณเบียร์ด้วย ไปสอนเขาว่าเขาเข้าใจหมดแล้ว คุณเปียคุณเบียร์มั้งคุณเปีย ก็ไปหาผม ตอนนั้นก็ไปโพล่งแต่ยังไม่เข้าใจตรงนี้มันดับยากมากเชื้อมันเยอะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายฮะเพราะตอนนั้นผมยังตรัสรู้ไม่รอบตรัสรู้มาเพื่อกำจัดตัวนี้อย่างเดียวนะฮะผู้อัตตาตัวเนี้ย มันก็หลอกได้ตลอดเลยพอคุณอภิวันคุยกับผมกลับไป ทุ่งตะโกผมไปไม่ทันบอกว่าคุยกับอาจารย์กมลหมดสิ้นสงสัยละแกบอก เดี๋ยววันนี้ผมจะสัมภาษณ์แกเดี๋ยวจะให้แกเล่า หมดสิ้นสงสัยแล้วแกบอกเอ้าผมก็ถามว่าเอ้าหมดสิ้นสงสัยแล้วคุยกับอาจารย์กมลไอ้กมลนั่นแหละไอ้พระกมลนั่นแหละ หมดสิ้นสงสัยแล้วรู้หมดแล้ว หมดนะผมถามก็หมดสงสัยแล้ว ก็คิดว่าจบ เห็นไหมฮะกลับไปเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ไปหาผมเมื่อ2 เดือนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเดือน มีนา นะ เมื่อเดือนมีนาเดือนที่แล้วเนี่ย ก็ว่าเข้าใจแล้วยังตัวนี้มันเห็นยากผมต้องบอกตรงนี้ต้องกำจัดด้วยมรรคเพราะตอนนี้อริยมรรคมีองค์8นะผมตรัสรู้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเลย นะฮะบริบูรณ์ กำจัดตัวนี้อย่างเดียวผมไม่ได้สอนอะไรใครนะเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติ คนก๊อปปี้ผมไปก็ไปสอนให้พวกคุณจำคุณรู้แล้วคุณจะวนอย่างเช่นมีคนคนหนึ่งคุณ ชนธิดาศรีโสม เข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube นะฮะ เนี่ยครับ บอกว่า เพราะว่าทุกคนมันสอนให้เราแค่รู้เฉยๆไปฟังอยู่หลายเดือนเลยค่ะพระอาจารย์ธีระ ไหลนามยิ่งฟังยิ่งสงสัยยิ่งฟังยิ่งวนปวดหัวไปหมดสอนเหมือนอาจารย์หมดเลยไม่เหมือนได้ไงกับก๊อปผมมา เหมือนจะแจ้งแต่ก็ยังวน โชคดีได้มาฟังอาจารย์เข้าใจง่ายแทงทะลุดุเดือด ก็ออิสระหนึ่งเดียวแล้วพูดเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันมันมีพลังไว้พวกนั้นน่ะ หลงเพราะมันเอาความจำไปสอน ทุกคนก็จำได้หมดแหละเอาความคิดความจำไปสอนฟังผมเยอะๆมันก็สอนได้ นะพูดดีหมดแหละไอ้คนที่ยังหลงฟังอยู่น่ะโอ้ยนี่สอนดีกับอาจารย์สอน โอ้ยพูดดีอาจารย์วิทย์ไอ้นั่นโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้อวดเก่งอยู่คนเดียว พวกมึงก็ปิดกั้นตัวเองไป เพราะว่าผมบอกว่าผมไม่ได้สอนอะไร นะสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องสมมุติ เพราะคุณอยากไม่ถึงเองเพราะอะไร ผมพูดไว้ 2,000 กว่าคลิปอะคุณอยากไม่ถึงกันเอง ต้องมาเปิดดวงปัญญากับผมนะแล้วผมจะชี้อริยมรรคมีองค์8ให้เห็นต้องเห็นเส้นทางก่อน แล้วเดินตามตลอดชีวิต พึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมผมนึกบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่พวกคุณเชื่อกันหรอก ไม่งั้นพวกคุณหลงกันหมดแหละ นะฮะ ผมบอกว่าผมหนึ่งเดียวไม่ตรัสรู้ธรรมมันจะไปชี้เส้นทางให้คนได้ยังไงอย่างนั้น สมัยพุทธเจ้าก็เต็มกันหมดสิพุทธเจ้าจะประกาศธรรมเบอร์ สาวกยังสอนไม่ได้เลยก็แค่เป็นพี่เลี้ยงแค่นั้นเองสารีบุตรโมคคัลลานะ เป็นได้แค่พี่เลี้ยง เพราะพวกคุณก็ไปศึกษาธรรมจากพระพุทธเจ้าพวกคุณจะเอาสัญญาตรงไหนความรู้ทั้งหลายนั่น ปะโถ มีคนถามมาจากไหนมาจาก เนี่ยทำไมพูดเหมือนตถาคตอ้ำอ้างอึ้งก็เหมือนทุกวันเนี่ย ไปกล้าไปถามพวกมันไหมล่ะไอ้ศิษย์ตอเรคุณที่ออกไปอ่ะ มันมาอยู่กับผมมันพูดอีกอย่างหนึ่งนะผมจะบอก จะไม่สอนออกไปก็จะไม่สอนจะไม่ทำอะไรเห็นไหมบางคนเนี่ย โอ้ยผมขี้เกียจมาพูดเลยเรื่องพวกนี้ก็ปล่อยให้มันหลงกันต่อไปใครที่หลงไปฟังก็ไปฟังเอาไปฟังเอาอีกความจำนะไปฟังเอา ไปฟังเอาสิ่งที่เขาสอนเนี่ยคิดว่าประเสริฐศรีในคำพูดทั้งหลายนะ อย่างนั้นกูจะด่าพวกมึงเหรอ กูด่ากระแทกลงที่จิตใจมึงอะ พวกนี้มันเปลี่ยนเหมือนกิ้งก่า นะอยู่กับกูนี่โอ้มันด่าเขานี่อยู่สำนักนี่มันด่า ไม่เลือกแก่เลือกหนุ่มนะ มันด่ากูมึงกูมึงแบบพอออกไปทำคลิปเองนี่เอ้ยพูดจาเพราะ โถ่เอ้ยหลอกลวงตัวเอง หลอกลวงคนอื่น ทำไมพวกคุณต้องเป็นคนอย่างนี้วะผมถามไอ้คนลูกศิษย์ผม พออยู่กับผมมันด่าคนนู้นคนนี้เหมือนกันหมดเลยพอมันออกไปเนี่ยมันพูดจาดี มันหลอกลวงแม้กระทั่งตัวเองแล้วหรอกทำไมออิสระต้องเหมือนเดิมตลอดวะ ทำไมต้องไปหลอกลวงเขาวะต้องสร้างสตอรี่วะ เพื่ออะไร เพื่ออยากให้เขาศรัทธาหรือไง แสดงว่าไอ้สิ่งที่เอาไปพูดน่ะเชื่อว่ามันเป็นอยู่จริงใช่ไหม เชื่อว่าตัวเองรู้ธรรมะจริงๆใช่ไหมออิสระจะบอกนะ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นแค่เรื่องสมมุติ แต่ผมหยั่งลึกถึงจิตใจคุณอะ ว่าคุณรู้สึกยังไง เวลาได้ยินได้ฟัง ขณะป้าก้อยเนี่ยปวดเล่ากับผมไปเนี่ยเห็นไม่ประมาทนะเดี๋ยวผมจะไปนั่นแกยังเดินตามผมตลอด แกยังไม่ประมาทเลย คุณอภิวันเนี่ยเดี๋ยวเห็นหน้าวันเนี้ย นะ ออกกล้องผม เมื่อเดือนที่แล้วก็ออกนะ เห็นไหมล่ะมันไม่ได้ไปง่ายๆและพวกที่ไปสอนธรรมะมันจะไม่หลงเหรอคุณคิดดูแล้วกันที่ออกไปจากผม มันจะไม่หลงเหรอ ขนาดคนที่เขาไม่อยากสอนเขายังจบไม่ลงเลย เพราะเขาไม่ได้เอาความรู้ เขาต้องการมาเพื่อหมดสิ้นความสงสัยในตัวเอง เห็นไหมล่ะฮะ ไอ้พวกนี้เห็นความไม่มีปูปูปลาปลา เห็นความว่างเห็นความไม่มีโอ้มโนเอา คิดว่าตรงนั้นแหละใช่แล้ว ยิ่งมาได้ช่วยอาจารย์สอนนี่โอ้ยเก่ง อมความรู้ไว้เต็ม นะฮะ มันถึงหลงกันอย่างนี้ไง ผมถึงบอกว่าโอ้ตายห่าเลย คนพวกนี้ ก็เลยติดแงก ในวังวนตรงนี้แล้วมันจะออกได้ยังไงในเมื่อมันติดแงกอยู่อย่างเงี้ย นี่แหละครับ คนหลงกับคนรู้มันต่างกัน สิ่งที่รู้เนี่ย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมันก็รู้มันเอาความจำมาสอนเราไง ให้เราจำให้เราปรุงแต่ง ผมถามคุณจริงๆเถอะ เห็นออิสระเป็นอย่างเงี้ย กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ที่คุณไปฟังอยู่ คุณได้อะไร คุณได้อะไรจากออิสระ คุณได้อะไรจากครูบาอาจารย์ผู้สอนดี ที่เขาพูดจาดีๆคุณได้อะไรได้ความจำได้ความชื่นชมใช่ไหม แล้วตรงไหนอะที่คุณจะทำลายส่วน ความรู้ทั้งหมดอัตตาตัวตนของคุณผมถามเลยสิ ฟังแล้วโน้มเข้าไปในร่างกายตัวเองเหรอหลงหมดแหละ ยิ่งทำฌานนะฌานส่งฌานสี่อะไรที่เขาสอนกันน่ะ พวกนี้สร้างขึ้นสร้างอัตตาตัวตนขึ้นอย่างนั้น พุทธเจ้าบอกพอแล้วอย่าไปทำเลยสมาธินั้น นะ ให้ตื่นออกมา ตื่นออกมาตื่นจากการหลับไหลการทำสมาธิคือการหลับไหล ให้ตื่นออกมา เห็นความจริงทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่ นะครับมันมีตัวตนอัตตาตัวตนอยู่ในนี้เราหลงเกิดอยู่ในนี้อยู่มาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ ต่างหาก ที่ควรจะศึกษา นะครับ นี่แหละครับ หลานน้อยผมเล่นละ น้องเจนบ๊ายบายทีลูกมานี่มานี่มานี่บ๊ายบาย หลานน้อยผม นี่ฮะผมก็เรียกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหมือนคนปกติแหละอย่าบอกนะว่าอย่างนี้เป็นกิเลส นะ นี่ไง หลังรีสอร์ทจะเป็นคลองน้ำ ที่นี่มันพูนพินใช่ไหมเธอ เนี่ยฮะ
อุ้ยอะไรสีขาวๆอ่ะ
นะครับ
รอยมันอ่ะ
ผมก็เหมือนคนปกติก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน นะผมต้องทำหน้าที่ไงผมไม่ได้ทอดทิ้งเหมือนพวกคุณพวกคุณพระอรหันต์ใหญ่ ผมไม่ได้ตัวคนเดียวถ้าผมตัวคนเดียวผมก็อย่าอยู่แบบพวกคุณนั่นแหละผมก็จะไปถือทำไมอะเงินทอง ลูกศิษย์ลูกหาดูแลผมอย่างดีแต่ผมไม่ต้องทำเพื่อใครนี่ ก็แค่อาศัย เหมือนคนไม่มีอนาคตแต่นี่เรามีลูกมีหลาน นึกออกไหมฮะ แล้วลูกหลานเราก็ต้องดูแลไปวันหนึ่งเขาอาจจะเลี้ยงเราเขาไม่เลี้ยงก็ช่างเขา ก็ดูแลเขาเลี้ยงเขาให้ได้ดีได้ดีแค่นั้นเองนี่คือหน้าที่ของมนุษย์เนี่ย เพราะคือลืมความเป็นมนุษย์พอเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยยิ่งใหญ่ลืมความเป็นมนุษย์ ใช่ไหม โถ่เอ้ยพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ลืมความเป็นมนุษย์เลยพอท่านนั่นแล้วท่านก็เข้าวัง ไปสอนสั่ง ไปชี้เส้นทางให้กับ ญาติโกโหติกาเห็นไหมครับ แค่นั้น ท่านไม่ได้ทอดทิ้งท่านมีแต่คนแห่แหนมาอยู่กับท่านเนี่ยแสดงว่าท่านไม่ได้ทอดทิ้ง ท่านทำหน้าที่ แต่พวกคุณเนี่ยมันบ้าผมจะบอก มันหลง ความจำความคิดโอเค นะพรุ่งนี้ผมไปนครเดี๋ยวก็คุณสมศักดิ์กับน้องสาวน้องสาวไม่แน่ใจแต่คุณสมศักดิ์น่าจะไปหาผม นะแกก็อยู่ใต้ ใครที่อยู่ใต้อยากไปหาอาจารย์ก็ไปว่าแล้วผมจะอยู่ที่นคร2 วันแล้วผมจะไป หาคุณเอ ที่เขาหลัก หวังว่า โอภาสก็คงจะมาเจอผมนะคุณโชคอะไร คุณโชคคุณจุ๋มก็ไม่แน่ใจก็อาจจะไปเจออาจารย์ที่ เขาหลัก ก็เดี๋ยวไปเจอคุณไก่ตะกัวป่าด้วย นานๆเจอ เพราะว่าผมตอนนี้ก็ งดเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์หน่อยดื่มเยอะ ก็สุขภาพไม่ดีก็จะพักสักช่วง นะฮะ ดูแลร่างกายสักพัก โอเคนะฮะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้บรรยากาศดีมาก เช้าๆ วันนั้นมาปีก่อนมาบรรยายธรรมก็จะมีห้องสัมมนาอยู่นั้นคุณพิสารแกก็เช่า ให้บรรยายธรรม โอเคครับอันแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ